สั่ง Stylus หัวนิ่มจากแอปส้มมาทั้งหมด เจ็ด แท่ง เอาเป็นว่าอุ้มกวาดมาหมดแล้วนะว่าอันไหนหัวนิ่มหัวนุ่มมาก จัดมาให้ทุกคนดูมาพิสูจน์ไปพร้อมกัน วันนี้ค่ะเราจะมาค่อยๆ test กันทีละแท่งนะ แล้วเดี๋ยวจะมาเฉลยด้วยว่าแท่งไหนที่อุ้มชอบมากที่สุดค่ะ สิ่งที่มันเหมือนกันเลยในทุกแท่งตรงนี้นะก็คือเราไม่สามารถจะวางมือนะคะ ไปบนหน้าจอได้ การทำงานของ S Pen นะกับหน้าจอของตัว ซี โฟร์ นะคะ ลักษณะของมันก็คือมันจะมีชั้น Digitizer ในการคุยกัน เพราะฉะนั้นรูปแบบของ Stylus ที่อุ้มมามาในวันนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าเอาไว้ใช้ชั่วคราวหรือว่าใช้แทนนิ้วของเรา มันก็จะดีกว่านิ้วเนาะ อ่ะ มางั้นเดี๋ยวมาเริ่มกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เออลักษณะของ Stylus เนี่ยมันจะมีเนี่ยที่มันเป็นหัวนุ่มนะคะ จะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน แบบแรกเนี่ยคือแบบที่เป็นซิลิโคนแบบนี้ทุกคน ซิลิโคนนะคะก็เป็นหัวหนึ่งที่เวลาที่เราใช้งานจะรู้สึกเลยว่ามันนุ่มที่สุดแล้วนะคะ ก็เรียกว่าปลอดภัยต่อเออหน้าจอของเราแล้วกันเนาะ ซึ่งแบบนุ่มนะคะก็จะมีลักษณะที่เป็นหัวกลมแบบนี้นะคะ กับที่เป็นแบบหัวแหลมๆขึ้นมานิดนึงค่ะ อย่างอันนี้เนี่ยจะคู่กันนะคะ ก็จะเป็นแบบหัวกลม แล้วก็จะเป็นแบบหัวเนี่ยคล้ายๆกับหัวดินสอแบบนี้นะคะ อย่างต่อมาค่ะก็คือแบบที่เป็นตาข่าย ตาข่ายตัวนี้นะคะเขาจะใช้ไมโครไฟเบอร์ในการทำนะ คล้ายๆกันเลย อันนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบที่เป็นอันนี้หัวโตนิดนึงนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นหัวเล็กนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง และรูปแบบที่สามนะคะ ก็คือจะเป็นรูปแบบของ disc หัว disc หัว disc แต่หลายคนก็บอกว่าใช้เขียนได้ดีนะคะ ก็เลยซื้อมาลองนิดนึง อย่างอันนี้เนี่ยแท่งนี้เนี่ยจะมีข้างหนึ่งเป็นหัวนะคะ เป็นหัวซิลิโคนอีกข้างหนึ่งเป็นหัว disc นะ เอาว่าขอแยกเนี่ยออกมาเป็นประเภทตามนี้แล้วกันนะคะ ก็คือแบบที่เป็นหัว disc นะคะ แบบที่เป็นหัวตะข่าย แบบที่เป็นหัวซิลิโคนแบบกลมนะคะ แล้วก็เป็นซิลิโคนเนี่ยแบบที่เป็นคล้ายๆหัวปากกาแบบนี้ มางั้นเดี๋ยวมาเริ่มกัน งั้นเรามาไล่จากการขีดกันเลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะใช้หัว disc ก่อนเนาะ ลักษณะการเขียนนะคะ เราจะต้องยกเนี่ยบริเวณปาล์มของเรานะคะ ไว้ขึ้นมาไว้ข้างบนนิดนึงเนาะในรูปแบบนี้นะคะ อุ้มจะขีดให้ดูค่ะปึ๊บ อันนี้ขีดเป็นเส้นก่อนเนาะ มาที่ลักษณะของหัวตาข่ายกันบ้างนะคะ หัวตาข่ายเป็นยังไงบ้างอะลองดู อันนี้คือตาข่ายเล็กนะคะ ก็จะเขียนถนัดหน่อยเนาะ ตาข่ายใหญ่เนี่ยจริงๆตอนแรกอะอุ้มชอบหน้าตามันมากเลย แต่ว่าสรุปว่ามันเป็นของเด็กเนาะ เด็กก็จะแบบจับเนี่ยถนัดกว่านะคะ ผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่ค่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวมาลองเป็นหัวซิลิโคนนะคะ แบบกลมกันบ้าง ซึ่งอันนี้คืออันที่มาติดมากับตัวเคสนะ ตัวเคสของ Z Fold7 นะคะ ลากให้ดู ฟืบ อุ้ย <laughs> อันนี้คืออันที่ค่อนข้างจะต้องบอกว่าแย่ที่สุดนะคะในบรรดาทั้งหมดเนาะ และอันนี้คืออันที่แพงมากๆค่ะของ Elago นะคะ เป็นไงบ้าง ฟืบ อ่า ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะของการลากไปนะคะ สารสุดท้ายก็คืออันที่เป็นหัวซิลิโคนเหมือนกัน แต่ว่าเป็นลักษณะของตัวหัวปากกานะคะ อันแรกเลยคืออันนี้ อ่า อันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าดีนะ แต่ไปมาๆเนี่ยรู้สึกเฉยๆนะคะ มาถึงอันสุดท้ายค่ะอันนี้ฟืบอ่าอันนี้ยังไม่บอกนะว่าอุ้มชอบอันไหนอะไรยังไงนะคะ อันนี้ให้ดูกันก่อนว่าเป็นลักษณะของการขีดเส้นทั้งหมดขีดได้คล้ายๆกันเลย ต่อไปเรามา serious test กันดีกว่านะคะ ก็เหมือนเวลาใช้งานจริงเลยอุ้มจะเขียนคำว่าทดสอบไล่ลงมาเรื่อยๆตรงนี้นะคะ เริ่มจากหัว disc กันเหมือนเดิมป่ะดูกันเอ่ออุ้มจะวางมือไว้ข้างนอกนะคะ เพื่อความถนัดนะคะ แล้วก็เขียนเนี่ยจับเหมือนปากกาปกติเลย มาเริ่มกันหัว disc นะคะ ทดสอบ โอเค ปัญหาของหัว disc คืออะไรรู้ป่ะ เวลาที่เรานะคะวางลงไปเราจะต้องกดน้ำหนักลงไปเยอะนิดนึง ถ้าสมมุติไม่งั้นนะคะ ตอนต้นเนี่ยมันจะค่อนข้างหลุดเห็นป่ะสำหรับเองเนี่ยว่ายังเขียนค่อนข้างยากอยู่นะคะ ไปกันต่อที่หัวตะข่าย ถ้าถามอุ้มหรอบรรดาตรงเนี้ยหัวตะข่ายอุ้มว่าเขียนเขียนโอเคนะคะ เดี๋ยวเราเขียนให้ดูนะ ทดสอบอ่าเห็นไหมขนาดเป็นหัวอ้วนนะคะ ก็ยังเขียนพอได้นะ แต่ว่าเราก็จะทำเนี่ยขนาดของตัวหนังสือเนี่ยได้เล็กมากไม่ได้นั่นเองนะคะ มากันที่หัวตะข่ายแบบที่เป็นสีม่วงนะคะ หัวเล็กนิดนึงปึ๊บโอเค ก็เขียนได้ก็เขียนได้ แต่อย่างที่บอกไปค่ะ หัวตะข่ายเนี่ยด้วยความที่มันจะมีความยวบลงไปนะ ก็ขึ้นอยู่กับดีไซน์ที่เขาออกมานะคะ ว่าจะทำเป็นยังไงเนาะ ไปกันที่หัวซิลิโคนนะคะ ขอเริ่มจากตัวแถมนะคะ หัวตรงนี้ก่อน หัวตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีพลาสติกนะคะ ดันไว้ข้างในนะคะ เดี๋ยวผมลองเขียนให้ดูว่าเป็นไงอ่าประมาณนี้นะคะ กับคำว่าทดสอบเนาะ ไปกันต่อที่หัวนี้ดีกว่านะคะ ตัวแพงสุดเป็นไงบ้างปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าแพงสุดเขียนยากสุด ขอตัดออกไปเลยได้ป่ะอู้รู้สึกว่าตอนแรกมันเหมือนจะดีเว้ย แต่พอเขาเนี่ยวางพลาสติกข้างในมานะคะ ได้ไม่ค่อยดันเวลาที่เราเขียน เขียนยากเอาออกก่อนนะ รู้สึกว่าเขียนยากเกินไปนะคะ ไปกันต่อที่หัวนี้นะ หัวลักษณะที่เป็นคล้ายๆกับหัวปากกานะคะ เริ่มจากอันใหญ่ดีก่อนว่าเป็นไงบ้างโอเค นี่เป็นอีกหนึ่งหัวที่เขียนยากนะคะ ลักษณะของหัวโตแบบนี้เขียนยากไม่เอานะ เอาออกไปนะคะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มากันที่อันสุดท้ายอันนี้นะคะ ก็คืออันที่เป็นหัวคล้ายๆหัวปากกาแต่เป็นหัวเล็กนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ทดสอบ โอเค รู้สึกมั่นใจที่สุดในบรรดานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แท่ง อุ้มรู้สึกว่าแท่งนี้มั่นใจมากที่สุด แต่ว่าตอนนี้เราคัดเหลือเท่าไหร่ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราเหลือ ห้า แท่งใช่ไหมคะ คำว่าทดสอบอาจจะง่ายไปนิดนึง ขอลองคำว่าสวัสดีแล้วเดี๋ยวจะลองให้มันเล็กที่สุดดูว่าเป็นไง มากันนะคะ ที่คำว่าสวัสดีค่ะ จะเขียนให้เล็กที่สุดเลยนะ อ่ะ มาลองดูว่าเป็นยังไงนะคะ เริ่มจากหัวดิสนะ สวัสดี อ่ะ ไปต่อค่ะ สีม่วงนะคะหัวเล็กๆเลยนะ ส สวัสดี อันนี้เขียนยาก อันนี้เขียนยาก เอาออกนะ เอาออกนะ รู้สึกว่าไม่ได้ ไม่ได้ ใช้ในชีวิตจริงไม่ได้นะคะ อันนี้กันบ้าง โอ้โห โอ้โห ยิ่งพยายามเขียนเล็กก็ยิ่งยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของที่เป็นหัวตะข่ายขอเอาออกไปก่อนนะคะ รู้สึกว่าเขียนค่อนข้างไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มาที่ปากกาแถมนะ หัวแถมกันบ้างว่าเป็นไง สวัสดี อ่า พอเล็กปุ๊บจะเขียนยากนะคะ เล็กปุ๊บมันทำได้เล็กจริง แต่ว่าเขียนยากเอาออกเช่นเดียวกันนะคะ เหลืออันนี้นะ ตัวนี้นะคะ มาลองดูว่าเป็นไงบ้าง สวัสดี โอเค ก็ยังเขียนได้นะ ก็ยังเขียนได้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ถ้าเป็นแบบเขียนให้มันเหลือเล็กนะคะ ก็จะเหลือแค่สองตัวนี้ ตัวที่เป็นหัวดิสนะคะ กับตัวที่เป็นหัวเนี่ยคล้ายๆปากกาซิลิโคนแบบนี้ mission ต่อไปนะคะ อุ้มจะเอาทั้งสองแท่งมาลองดูความต่อเนื่องนิดนึงค่ะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้เนี่ยเป็นปากกาไฮไลท์นะคะ อุ้มจะทำการขีดไปก่อนเนาะ ขีดนะคะ เห็นไหมเห็นไหมข้อเสียของหัวดิสนะคะ คือเวลาถ้ายังยังไม่ติดอ่ะ มันยังไม่เคยเขียนนะคะ มันยังไม่มีไฟฟ้าสถิตเนาะ เวลาที่เราลากอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะคะ หัวมันจะไม่ค่อยมานะ เดี๋ยวจะลองลากนะคะ ลากตรงๆ แล้วลองเอียง เอียง พอเอียงปุ๊บ หัวดิสจะไม่สามารถเอียงหัวปากกาได้ เห็นไหมคะ หัวดิสจะไม่สามารถเอียงหัวปากกาได้ มาดูหัวอันนี้กันบ้างนะคะ อุ้มลากมาตรงๆนะ โอเคเลย ลองเอียงดู เอียงได้ นะ แม้เส้นจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะคะแต่ว่ายังถือว่าเอียงได้ เพราะฉะนั้นถ้าเอาในเรื่องของความต่อเนื่องนะคะ ก็ต้องยกให้น้องคนนี้แหละ ตัวที่เป็น Active นะคะ Stylus นะ เพราะฉะนั้นเอาหัวดิสออกก่อน ทีนี้มาดูที่สายลายเซ็นกันบ้างนะคะ อุ้มยังให้ผู้ชนะนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็คู่ชิงเนี่ยจะเป็นตัวที่อุ้มว่าคัดมาแล้วว่าอุ้มว่าเซ็นชื่อเนี่ยค่อนข้างโอเคนะคะ เอ่อ ทั้งสองตัวเนี่ยราคาจะสูงกว่า จริงๆก็สูงพอๆกัน ไอ้ตัวนี้แพงสุดเนาะ มาเริ่มจากการเซ็นลายเซ็นนะคะ จากตัวที่แพงสุดกันบ้างนะคะ อุ้มจะเซ็นเหมือนกันเนาะให้ดูนะ เริ่มจากอันนี้ก่อนนะคะปึ๊บ ลายเซ็นอุ้มเนาะ อ่า ประมาณนี้ นี่คือลายเซ็นนะคะ ขอเซ็นเล็กนิดนึงข้างๆเลยนะ พยายามจะเล็กที่สุดนะ เออ ไม่ค่อยเห็นตัวไอเท่าไหร่ <laughs> เล็งยากอยู่ค่ะ เล็งยากอยู่ มากันที่สีม่วงกันบ้างนะคะ เราเซ็นใหญ่ก่อนเนาะ เซ็นใหญ่โอเค สบายมากนะคะ เซ็นเล็กเป็นไงบ้าง โอเคนะ เซ็นเล็กก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะ มากันที่ตัวนี้นะคะ ว่าเซ็นเป็นไงบ้าง อ่ะ เซ็นใหญ่ก่อน เออ จริงๆเซ็นใหญ่ ตัวนี้ก็คือเหมือนบังคับเล็กได้ <laughs> เออ ด้วยการที่มันสามารถควบคุมได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับการเซ็นลายเซ็นอุ้มให้เป็นสองตัวนี้ละกันนะ เออ เป็นทางเลือกนะคะ เผื่อใครเนี่ยไม่อยากจะจ่ายเนาะเยอะเป็นแบบ Active Pen นะคะ เออ ก็สามารถที่จะเลือกเนี่ยเป็นแบบตัวหัวตะข่ายเล็กแบบนี้ถือว่าใช้ได้ และถามว่าอุ้มพอใจที่สุดแล้วหรือยังนะคะ ก็น่าจะดีที่สุดในบรรดาเจ็ดแท่งที่อุ้มซื้อมาเนาะ แต่มันก็ไม่ใช่ feeling เดียวกับที่เราเคยเขียนกันหรอกทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าถ้าจำเป็นต้องมีจริงๆนะคะ ก็อาจจะเลือกเป็นตัวนี้ แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ใช้นิ้วได้ทุกคนเอาเทียบไปดูละกันสมมุตินะคะ อุ้มเซ็นลายเซ็นใช่ป่ะ อุ้มใช้นิ้วเซ็นนะคะ ก็อาจจะแบบถ่างออกมานิดนึงเนาะ แล้วค่อยเซ็นเอา อ่ะ อะไรแบบนี้ ถ้าเราใช้ตัวปากกานะคะ อ้อ ข้อดีก็คือมันเนี่ยปากกาพวกนี้นะคะ Stylus เนี่ยเขียนได้ทั้งจอหน้าแล้วก็จอไหนนะคะ เวลาที่เขียนจอนอกเนี่ย อ่ะถ้าเขียนด้วยปากกายังไงมันก็ได้ไซส์นะคะที่ค่อนข้างเล็กกว่าเนาะก็โอเคก็โอเคอ่ะถือว่ามีก็ดีกว่าไม่มีนะคะสำหรับคนที่จำเป็นต้องใช้งานมันจริงๆค่ะแต่ว่าตัวนี้มันมีข้อดีอย่างหนึ่งทุกคนก็คือคุณสามารถใช้ปุ่มด้วยความที่มันเป็น Active Stylus นะคะมันมีปุ่มตรงนี้เนี่ยตั้งค่านะคะคล้ายๆกับเวลาที่เราอ่านนู่นน่ะนี่เนาะแล้วให้มันเลื่อนเองแบบนี้ได้นะคะเป็นรีโมทเนาะตั้งค่าเป็นชัตตงชัตเตอร์ได้นะคะควบคุมเพลงได้ค่ะก็เป็นสิ่งที่แถมมาแล้วกันจริงๆการ set up นะคะสมมติอุ้มมีสองแท่งใช่ป่ะแท่งสีขาวเนี่ยไม่ได้ต่ออะไรเลยก็ใช้ได้เห็นไหม <laughs> ก็ใช้ได้ปกตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องต่อบลูทูธแม้แต่นิดเดียวนะคะก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันค่ะอ่ะฝากไว้เท่านี้ละกันอันนี้เป็นคอมเมนต์ของอุ้มแล้วก็ให้ทุกคนดูกันเองละกันว่าอันไหนที่คุณชอบอันไหนที่คุณคิดว่ามันน่าจะใช้งานได้นะคะก็เป็นหนึ่งในคำแนะนำจากอุ้มนะคะชอบตัวไหนก็ไปลองกดเอาละกันเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ค่ะไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่อยากรู้อะไรอยากให้เอาอะไรมาลอง test นะคะหรืออยากให้ไปซื้ออะไรจากแอปส้มเนี่ยมา test กันอีกก็คอมเมนต์บอกกันแล้วกันนะไปแล้วสวัสดีค่ะ